สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารในวันนี้ก็จะเป็น เรื่องของอาหารครับ เป็นอาหารเรียกว่าอาหารถิ่นหรืออาหารพื้นบ้านนะครับ ก็ไม่มีวางขายในร้านอาหารทั่วๆไปครับ เป็นอาหารที่มีประโยชน์เพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรเป็นส่วนผสมอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับ อาหารชนิดนี้เรียกว่าอั่วพริกนะครับ อั่วพริกนั้นใช้ทานทานเป็นอาหารทานเล่นก็ได้ ใช้เป็นออเดิร์ฟก็ได้ หรือจะใช้ทานกับกาแฟดำในตอนเช้าก็ได้นะครับ มีประโยชน์สามารถทำได้หลายอย่างด้วยกันครับ ทำก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวิดีโอคลิปในการทำอั่วพริกพร้อมๆกันครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ เช้านี้ผมพอมีเวลาว่าง ก็อยากจะทำอาหาร ทานเล่นครับ ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านที่บ้านของผมเนี่ยนะครับ เป็นอาหารสมุนไพรครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะมากพอสมควร เพราะว่าส่วนประกอบส่วนใหญ่นั้นเป็นสมุนไพรครับ แถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกอาหารอย่างนี้ว่าอั่วพริกนะครับ อั่วพริกทำยังไงครับ ผมจะอธิบายสั้นๆครับ โดยจะพูดถึง ส่วนประกอบนะครับ หรือเครื่องปรุงที่ใช้ทั้งหมด แล้วก็ สาธิตวิธีการทอดอั่วพริกนะครับ แต่ว่าวิธีการที่จะในรายละเอียดนั้นอาจจะไม่ได้ทำให้ดูทั้งหมดนะครับ เพราะว่าจะใช้เวลาในการทำวิดีโอนานจนเกินไปนะครับ ส่วนประกอบของอั่วพริกนั้นก็มีสมุนไพรไทยดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกเลยครับก็อันนี้เป็นเป็นข่านะครับ เป็นข่านะครับ แล้วก็เป็นกระชายครับ นี่เป็นกระชายนะครับ แล้วก็มี เป็น ตะไคร้นะครับ หยิบยากสักนิดหนึ่งนี่เป็นตะไคร้นะครับ แล้วก็มี หอมแดงครับ นี่เป็นหอมแดงนะครับ หอมแดง แล้วก็มีกระเทียมครับ กระเทียมนะครับ นี่เป็นสมุนไพรไทยนะครับนอกจากนี้ก็จะมี กะปิครับ ก็เป็นกะปิอย่างดีนะครับ แล้วก็มี น้ำปลาครับ ก็น้ำปลาอย่างดีเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ มีกะทิสดครับ นี่ก็เป็นกะทิสดนะเป็นกะทิขวดหรือกะทิที่ตลาดข้าวคั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ มีไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่จะใช้มากใช้น้อยก็อยู่ที่เราครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแป้งครับ แป้งก็มีสองอย่างนะครับ ก็เป็นแป้งข้าวเหนียว กับอันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ มีสองอย่างนะครับแป้ง นอกจากนั้นการทอดก็ต้องใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันยี่ห้ออะไรก็ได้เป็นน้ำมันทอดนะครับสำหรับทอดนะครับ แล้วก็มีน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นนะสักขวดหนึ่งเตรียมเอาไว้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมี วัตถุดิบที่ผมไม่ได้นำมาโชว์ตรงนี้ก็คือหมูบดนะครับ หมูบดก็มีตาขายตามตลาดทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ กับ พริกหยวกครับ พริกหยวกก็มีขายตลาดครับ เป็นพริกเม็ดโตๆหน่อยนึงนะครับ เรียกว่าพริกหยวกนะครับ วิธีวิธีการที่จะเตรียมนะครับเครื่องแกงก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็ให้นำเอาสมุนไพรไทยเนี่ยนะครับ เอาตาตาข่าไปล้างให้ดีนะครับ ล้างให้ดีนะครับซะก่อนนะฮะ เอากระชาย ไปล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับนะแล้วก็ตะไคร้ก็เหมือนกันครับนะหอมแดงกับ กระเทียมก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยครับ หั่นเป็นแว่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 นเอาไว้ทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ สัดส่วนนั้นก็ให้มีจำนวนของกระชาย ตะไคร้นะครับ หอมแดง แล้วก็กระเทียมเนี่ยนะครับ นะมีปริมาณเท่าๆกัน นะ เทคนิคก็คือใส่เครื่องปรุงใส่เครื่องแกงให้เยอะเข้าไว้ก็จะทำให้อั่วพริกของเรามีกลิ่นหอมนะครับ ให้มีปริมาณเท่าๆกันนะ ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ ส่วน ที่น้อยลงไปนิดนึงก็คือข่า นะครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับข่านี้นะแต่ก็ต้องใส่นะครับ ส่วนผสมทั้งหมดนี้นะครับ หลังจากหั่นเรียบร้อยแล้วทำยังไงครับ ก็เอาไปใส่ครกตำ ผมคิดว่าการตำด้วยครกหินเนี่ยมันจะให้กลิ่นหอมมากกว่าเอาไปใส่เครื่องปั่นนะครับ ก็ตำจนละเอียดครับ ตำจนละเอียดเมื่อละเอียดแล้วก็ใส่กะปิลงไปนะครับ ก็ตำอีกครั้งหนึ่งนะตำจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วก็ตักนะเครื่องแกงนี้พักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเตรียมแป้งนะฮะแป้งนี้ก็เอาแป้งข้าวเหนียวกับแป้งทอดกรอบเนี่ยมาคลุกเคล้ากันนะครับนะหาโบว์ดีๆใหญ่ๆสักใบหนึ่งสัดส่วนก็คือ ถ้าเราใช้แป้งข้าวเหนียวนะครับหนึ่งกิโลนะครับ ก็ใช้แป้งทอดกรอบครึ่งหนึ่งของแป้งข้าวเหนียวนะครับแล้วแต่นะครับเราทานมากทานน้อยอาจจะใช้แป้งข้าวเหนียวครึ่งกิโลอันนี้ก็ใช้ครึ่งหนึ่งของแป้งข้าวเหนียวนะครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะครับเมื่อเข้ากันดีแล้วก็ค่อยๆใส่กะทิลงไปนะครับนะใส่กะทิลงไปนะครับก็คลุกไปใส่ไปนะหลักสังเกตก็คืออย่าให้ส่วนผสมที่ใส่กะทินั้นข้นเกินไปนะเหนียวเกินไปหรือใสเกินไปให้มันพอดีพอดีนะครับนะใสเกินไปก็ไม่ดีข้นเกินไปก็ไม่ดีครับคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะครับก็เอาหมูบดที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับใส่ลงไปคลุกต่อ ใส่หมูบดลงไปคลุกแล้วก็เคล้าจะใช้มือคลุกเลยก็ได้ล้างมือให้สะอาดใส่ถุงมือให้ดีนะครับนะเมื่อคลุกทั้งสามอย่างเข้ากันดีแล้วครับก็เอาเครื่องแกงที่เราพักไว้นั้นนะครับเอาไปคลุกต่อใช่ไหม คลุกต่อในในส่วนผสมนี้ครับคลุกเคล้าจนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ใส่นะครับ ไข่ไก่นะครับไข่ไก่นี่จะใช้สองใบสามใบก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เรานะครับนะไม่มีปัญหาครับสามฟองก็ได้สี่ฟองก็ยังได้เลยครับใส่ไข่ไก่ตอกลงไปแล้วก็คลุกกันต่อครับคลุกเข้ากันนะครับจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับลองชิมดูครับมันจืดไปไหมนะถ้ามันจืดไปก็ใช้ใช้น้ำปลา ใส่ลงไปครับนะแต่ระวังเค็มนะครับเพราะในเครื่องแกงเรามีมีกะปิอยู่แล้วนะครับก็ลองชิมดูได้ครับไม่มีปัญหาอะไรถ้าชิมจนพอใจแล้วนะครับก็ ก่อนจะใส่ พริกหยวกที่เราหั่นพริกหยวกนี่เอามาล้างให้ดีนะครับแล้วก็หั่นเฉียงเล็กๆบางๆนะครับเอาไว้นะใส่มากใส่น้อยก็ขึ้นอยู่ว่าเราชอบเผ็ดหรือเผ็ดมากก็เผ็ดน้อยนะครับทีนี้ก่อนที่จะใส่พริกหยวกเนี่ยนะครับก็ถ้าท่านใดอยากจะใส่เครื่องแกงแดง นะเครื่องแกงแดงทั่วๆไปนะครับก็ใส่ได้ครับก็จะทำให้สีสันสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึงมีกลิ่นหอมของเครื่องแกงแดงเข้าไปผสมด้วยนะครับเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่พริกหยวกลงไปและคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเมื่อเข้ากันดีแล้วเนี่ยนะครับแป้งที่พร้อมทอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะความเหนียวก็ประมาณอย่างนี้ครับผมตักให้ดูนะครับนี่นะครับความเหนียวจะเป็นประมาณนี้นะครับนะไม่ข้นเกินไปแล้วก็ไม่ใสเกินไปนะครับมีกลิ่นหอมครับ มีกลิ่นหอมครับหอมเครื่องแกงสมุนสมุนไพรของไทยครับนะถ้าทอดออกมาให้กรอบข้างนอกข้างในสุกมันก็จะเป็นอาหารว่างที่ทานเล่นๆได้ทานกับกาแฟดำตอนเช้าก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทอดให้ดูครับกระทะที่เตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับนะ ผมเปิดไฟไว้แล้วสักพักหนึ่งนะฮะน่าจะมีความร้อนนะ พอดีกับการที่จะทอดหรือยังครับก็รอให้น้ำมันมันเดือดสักนิดหนึ่งนะครับเราจึงจะทอดครับครับนี่เป็นอาหารนะครับอาหารว่าง นะซึ่งนานๆผมจะทำทานสักทีหนึ่งนะเป็นอาหารถิ่นอาหารในท้องถิ่นครับไม่มีวางขายในร้านอาหารทั่วๆไปครับแต่ว่าคนที่บ้านผมนั้นเขาจะทำทานกันภายในครอบครัว หรือไม่ก็ทำไปวัดครับนะไปวัดก็คนก็จะมาทานครับยิ่งเด็กคนรุ่นใหม่นะอาจจะไม่เคยทานครับก็เป็นอั่วพริกครับมันอาจจะคล้ายๆทอดมันแต่มันไม่ใช่ทอดมันนะครับนะไม่ใช่ทอดมันครับแต่รสชาตินั้นก็มีความหอมของสมุนไพรไทยครับ น้ำร้อนนะในกระทะได้ที่แล้วนะครับผมจะทอดให้ดูนะครับสักชิ้นสองชิ้นนะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับสักครู่หนึ่งมันก็จะ ดีขึ้นมานะครับชิ้นที่สองครับ นะครับ เวลาตักก็ตักให้มันมีส่วนผสมทุกๆอย่างนะครับชิ้นที่สามนะครับ มีทั้งหมูมีทั้งพริกนะครับ ลืมบอกไปนิดนึงครับในส่วนผสมนี้ผมใส่งาขาวลงไปด้วยนะครับนะครับเพราะใส่งาขาวนั้นจะทำให้อั่วพริกของเรานั้นมีกลิ่นหอมของงาขาวด้วยแล้วก็มีความสวยงามครับนะความสวยงามจากงาขาวเนี่ยมันก็จะขาวนะครับเดี๋ยวผมตักลงไปทอดก่อนสัก สี่ห้า ชิ้นก็คงพอนะครับเอาละครับอันนี้ลงไปแล้วนะครับ สาม สี่ ห้า หก ชิ้นนะครับพอก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะดูครับว่าเหลืองขนาดไหนจึงจะพอนะครับ ก็ตอนนี้อย่าเพิ่งกลับครับเพราะว่าเขากำลังทำปฏิกิริยาอยู่เคๆนิดนึงเผื่อเขาจะติดกันนะครับต้องระวังนะครับ นะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับไม่นานนักนะฮะ เพราะไฟก็เป็นไฟกลางนะครับใช้ไฟกลางนะครับ อันนี้ผมใช้เตาไฟฟ้านะครับนะก็ ไม่มีปัญหานะครับเห็นไหมครับก็ลักษณะก็จะเป็นแผ่นครับคล้ายๆทอดมันนี่แหละครับแต่ว่าไม่ใช่ทอดมันนะ เป็นอาหารถิ่นแถวบ้านผมเรียกว่าอั่วพริกนะสะกดนี้ครับออ่างไม่เอแม้อากาศไม่เอกแล้วก็วอแหวนแล้วก็พริกทั่วๆไปพอพานรอเรือสะอุกอไก่ รสชาติก็อร่อยครับนะยิ่งทานกับกาแฟนี่ผมว่าแทนขนมปังตอนเช้าขนมปังที่เป็นไส้กรอกนั้นอาจจะมี มีอาหารที่เป็นเรียกแปรรูปอยู่แล้วครับเขาบอกคุณหมอบอกว่าทานอาหารที่แปรรูปเยอะๆนั้นอาจจะไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพแต่ว่าอั่วพริกนั้นเป็นอาหารที่เต็มไปด้วยสมุนไพรไทยครับนะทานก็น่าจะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะ หรือไม่ก็เปลี่ยนบ้างก็ได้ครับ จากจากขนมปังมาเป็นอาหารไทยๆอั่วพริกบ้างเมื่อคลิปก่อนหน้าโน้นผมทำปลาช่อนแดดเดียวทอดกรอบนอกนุ่มในให้ทานก็ทานกับกาแฟดำได้ครับผมไม่ทราบว่าหลายท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนั้นลองเอาไปทำดูไหมครับปลาช่อนแดดเดียวสิงห์บุรีก็อร่อยนะครับครับตรงนี้ก็น่าจะเริ่มเหลืองเล็กน้อยแล้วนะครับก็เอาเป็นว่า ผมอาจจะไม่รอจนกว่า จะสุกนะครับเพราะเดี๋ยวจะใช้เวลาทำคลิปนานเกินไปนะครับแต่ก็คอยกลับเอาไว้ครับถ้าเห็นว่าพอเหลืองแล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งนะครับนะกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ทอดให้เหลืองครับให้เหลืองแบบเหลืองเข้มๆนิดนึงเพราะข้างในมันมีเนื้อหมูอยู่ด้วยนะครับอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทอดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนะมันก็จะหน้าตาของอั่วพริกนะครับซึ่งผมทดลองทำไว้ให้ดูก่อนหน้าที่จะทำวิดีโอคลิปนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ครับนะ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ นะเมื่อตอนที่ผมทำนั้นผมทำชิ้นไม่ใหญ่นะก็จะชิ้นประมาณอย่างนี้นะครับนะชิ้นประมาณอย่างนี้นะครับนะนี่ครับนี่คืออั่วพริกครับนะแล้วก็ถ้าซูมมาใกล้ๆนะครับก็จะเห็นงาเห็นไหมครับเห็นงาขาวนะอยู่ตามพื้นผิวของอั่วพริกเนี่ยนะครับในนี้จะมีพริกมีหมูมีแป้ง ข้าวเหนียวมีแป้งกรอบนะครับอยู่ในนี้เบ็ดสับนะก็รสชาติก็มีทั้งเผ็ดทั้งมีทั้งเค็มทั้งเผ็ดนะแล้วก็มีทั้ง ความหอมของงาขาวอยู่ในนี้ด้วยนะครับครับนี่คืออั่วพริกครับอาหารในอาหารถิ่นประจำบ้านผมครับนะซึ่ง ไม่มีขายในท้องตลาดหรือในร้านอาหารอย่างแน่นอนครับอันนี้ก็ ท่านใดสนใจอยากจะทำครับก็ลองจดจำสูตรเอาไปทำดูนะครับซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนประกอบนั้นมีหลายอย่างมากครับแต่ว่าใช้สมุนไพรไทย สี่ห้า อย่างคือตะไคร้กระชายนะครับข่านะหอมแดงแล้วก็กระเทียมครับนะโขลกให้เข้ากันให้ดีนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เข้ากันดีแล้วก็ใส่กะปิลงไปโขลกให้เข้ากันนะครับพักไว้เอาแป้งทอดกรอบนะกับแป้งข้าวเหนียวมาผสมกันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วใส่กะทิลงไปผสมนะครับนะคลุกเคล้าให้เข้ากันครับอย่าให้ข้นเกินไปเหนียวเกินไปใส่ไข่ไก่ลงไปใส่หมูบดลงไปนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็ใส่พริกหยวกลงไปนะครับนะชิมรสให้เป็นที่ถูกใจเราก่อนทอดจากนั้นก็ทอดครับออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่คืออั่วพริกนะครับลองทำทานเป็นอาหารว่างหรือเป็นอาหารที่แกล้มกับกาแฟดำตอนเช้าดูครับครับคลิปนี้ก็เป็นอาหารการกินบ้างครับหลังจากพูดเรื่องการเมืองมาหลายคลิปแล้วนะก็ถ้าท่านใดอยากลองทำดูก็ลองทำดูนะครับทำไม่ยากครับนะใครๆก็ทำได้ครับสำหรับคลิปนี้คงจะเอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ